ครับวันนี้ซึ่งมี ลูกๆหลานๆแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับ ได้มา กล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและบรรดาพี่น้องเพื่อนๆบ้าน นะครับ ผู้วายชน วันนี้ก็มี ครับสำหรับ อีกสักครู่ จะมี ในการนำ หีบศพของผู้วายชน นะไป โยงหน้าหีบศพกันก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไปโยงหน้าหีบศพ นะ นางปัทมานะครับคตพร ผู้วายชน นะทางเจ้าภาพก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลย แล้วเราไปร่วมส่งหีบศพกัน ขอบคุณในน้ำใจไมตรีของทุกท่านนะครับ นะครับก็ ท่านที่เดินทางกลับนะครับก็ขอให้เดินทาง กลับไป ขอบคุณหน่วยงานทุกๆหน่วยงานนะครับขอบคุณคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลวันยาวขอบคุณนายกหมู อดีตนายกเทศมนตรีเมืองขลุง นะครับขอบคุณสท.ทั้งสองเขตเขต1และเขต2นะผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย จากโรงเรียนนะหน่วยงานต่างๆนะครับที่ยังไม่ได้กล่าว นะก็ต้องขอบคุณที่ทุกหน่วยงาน นะเจ้าภาพจัดผู้ที่ถือรูปถือตะเกียงและถือธูปไว้3คน นะครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ ลูกหลานนะหรือพี่น้องมาวางดอกไม้จันทร์กันเลยครับ มาวางดอกไม้จันทร์ สำหรับในงานนี้ก็ชมได้ทาง YouTube นะพิมพ์ ทางปัทมาคตพร